ที่ได้บ้านจะต้องตัว ถ้ายิ่งเป็นหนังนะเดี๋ยวจะ
ก็ นั่ง
นั่ง
ได้แควนกี่คนออกไป
ไม่ได้นะคุณ
เพื่อ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
นี่มันน่า
ไอ้ฮบเอาหนังให้ฮบ ต้องเอาน้ำไหมแม่เท้าแก้วดิต้อง นั่นน่ะตรงนั้นให้แก้วไป
นี่คนนี้ก็ได้
เออนั่นไอ้คนน้ำต้มให้เพื่อ
ไม่ใช่ของเล่นลูก ไม่ได้นะ
แค่เนียนเลยป่ะ
ตังก็ไม่
น้ำก็
ใช่ป่ะ
แล้วก็
ไหนไอ้ ตัวนึงไม่เอาเบ็ดนะแม่น้ำมาค่อยๆจิบ
ได้กินข้าวก็กินนะ ได้
น้องๆเล่นอะไรเหรอลูก
นี่นี่ นี่เนี่ยปึ๊บ
ฮะ
อ่ะยาทวดกินข้าวยาทวด
เอาไม่ได้กินข้าวดีอ่ะ เออหนังหายเหนื่อย
เอา
นู่นไปห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ด้วยห้องน้ำ
นั่นก็เที่ยวน้องน้อง ห้องน้ำข้างในไปยัง เมื่อที่ไอ้
ไปที่ไปนู่นแล้ว
ข้างคลอง
เพื่อเหี่ยวแต่เลยอะมา
เหลือแต่ชั่วเรือนั้นอยู่โตดอกเจ้าไว้นะ
เออนั่นดึงเชือกออกก่อนเออ
ต้องแก้เสียตัวนึงได้มันดึงแล้วมันดึง
อืม เออเอาขึ้นมาให้แม่ทวดซ่อมแม่ทวดเข้าลงไปดึงทุกวันไม่ขึ้น
ก็บอกต้องแก้เชือ โอ้บานไม่บาน
เออดึงเชือกไอ้นี่ก็ไอ้นี่เอาเชือกออกก่อนนะ นู่นเชือกนู่นเชือกนู่นเออ เออนั่นแหละเออดึงมาให้ ให้ทวดเดี๋ยวทวดเขาจะไอ้ซ่อม
เชือกมันเหนียด ท้องเรือลูกเอาดึงเชือกได้ท้องเรือออกมา
เออเดี๋ยวจะซ่อมแล้วลงไปเอาผักตบเลย
อ่า
ขึ้นมาได้ยังแม่เอาขึ้นมาอีกนะ ขึ้นแค่นั้นไม่ได้มึง เอาขึ้นมาอีกนะ แม่ลงไปไม่ถึงนะ เออต้อง <laughs> ลองดูดิอันนู้นเลยลั่นอุตส่าห์ลงให้เอา เออ
เรือแท่งเรือรูดมันลงไปได้
<laughs>
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
เออ นั่นน่ะ เออเดี๋ยวปู่ไปเอาให้ แค่นั้นไม่ได้ เออ แค่นั้นเดี๋ยวทวดไปดึงอีกนะ เออเดี๋ยวลงไปเอาเอง เออไว้แค่นั้น ได้แล้วแม่นะ เดี๋ยวก็ดึงมาอีกได้ช่องข้างบนนี้ โอเคไหม ขอจบคลิปคุณแม่มาลัยไว้เพียงแค่นี้ครับ หลังจากที่ไปวัดมาแล้ว นี่เพิ่งกลับมา กลับมาเหนื่อยๆยังไม่ค่อยอยาก คุยกับแกเท่าไหร่เดี๋ยวแกหงุดหงิดอีกให้แกพักก่อน ขอจบคลิปแม่มาลัยไป ทำบุญส่งตายาย ที่วัด เป็นงานประจำปีเดือนสิบ จะมีเดือน เดือนสิบมีขึ้นเดือนสิบของทุกๆปี เอาเพื่อเป็นใจให้ทางปุรินกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์มาใต้ช่องปุรินได้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย